ถูกใจคนทั้งประเทศ กรรชัยยังทนไม่ไหว สวนกลับฟร้องอดีตเก่า เอ้ ชุติมาค่ะ สำหรับวันที่ สาม กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมานั้น เอ้ ชุติมาและฟร้องสุภกิจ อดีตแฟนหนุ่ม พร้อมด้วยคุณแม่ของฝ่ายชาย ออกมาในรายการโหนกระแส หลังฟร้องออกมาแฉเอ้ ชุติมาใช้ชื่อบ้านซื้อรถไม่ยอมจ่าย โดนยึดติดแบล็คลิสต์ค่ะ โดยในช่วงแรกของรายการที่มีการพูดถึงปัญหาเรื่องบ้าน โดยในตอนหนึ่งของรายการบรรยากาศค่อนข้างเดือด เมื่อมีการพูดในเรื่องของบ้าน โดยฟร้องบอกว่าทิ้งบ้านทิ้งรถไว้ให้เอ แล้วตัวเองกลับไปอยู่บ้านที่กาญจนบุรี ซึ่งเอได้พูดขึ้นมาว่าเอาความจริงเออยู่ในบ้านนั้น เอเป็นคนผ่อนดาวบ้านทุกอย่าง และเอเป็นคนออกจากบ้านเพราะทนพฤติกรรมไม่ไหว เลยขอออกจากบ้านเป็นสามเดือน โดยไม่กลับบ้านนั้นเลย ให้เขาอยู่ที่นู่นด้วยเราซื้อแต่เป็นเงินของเอ และเอก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ะ ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้บอกว่านี่ผมไม่รู้จักกับเอหรืออะไรนะ ผมเองเป็นกลางๆในฐานะผู้ชายจ่ายไปเหอะ เพราะว่าเราเองไม่รู้ว่าเงินของคุณเอาไปใช้หรือไม่ใช้ แต่ประเด็นที่ผ่านมาคือ เราให้อะไรเขาบ้าง เราเป็นผู้รับหรือเป็นผู้ให้ ถ้าเราเป็นผู้รับมาโดยตลอด วันหนึ่งเป็นผู้ให้มันก็ไม่แปลก ถ้าจะรับอย่างเดียวจนวินาทีสุดท้ายจนวันตาย มันเป็นไปไม่ได้ ชีวิตมนุษย์มันต้องเป็นอย่างนี้มันจะถูกสังคมตราหน้า เชื่อพี่ อันไหนพอมีทางออกก็ช่วยกันไป ไม่ได้เข้าข้างใครนะ แต่พูดในฐานะเป็นลูกผู้ชายค่ะ